ไม่ออกครับน้องหอ ฮะ โอ้ย ตั้งแต่มาคบกับพระมานิดนี่กูเลยโอ้ ยี่หลี นะ กูจะปิดวัดอยู่ดอกคำว่านี้ก็ได้ ไป โอ้ยบ่บ่สุไปมอบรถ เมื่อกี้กูยากมันอีกอยู่ เนาะ พักกันไปมอบรถพุ่มกลับ บ่บ่บ่อย่า ไปสอโอ้ยเหนื่อย ยังสิใส่กูต่ออยู่ ง่ายเลย ไม่ได้พักอีหลีเลยมันขึ้นกับนอนเกือบหกทุ่ม ตื่นก็ตื่นตั้งแต่ ตีสามตีสี่ก็ไปเทศอีก ตื่นเทศจบก็ไป อ่านั่งคุยกับดาราอันนั้นเป็นตะนั่งอยู่ อีหลีนี่ อันนี้นั่งคุยกับบักเตาสิว ฮะ อีหลี ฮะ มันแม่นก็เมาว่าล่ะ อ่าเดี๋ยวบางอย่างเสีย ไหวมันจะนั่งบังดนได้เนาะ สู้สู้ใกล้สิหมดเราบอกแต่จะหูจักกับพระมานิดนี่ ไม่ออกคำหอ ฮะมันเป็นพระผัวคุ้มป่าอยู่ ไปจะกับพระอะไร อ่าจะจะไม่ออกไปทุกที่ อ่ะ จะไปทราบพระเลยดิ พระว่ามีเรื่องมีงานอย่างนี้นะ โล ก็จะมีสนิทจะเนาะ ฮะ มีอย่างอีกอยู่พ่อ ก็ว่าละเด้ล่ะมาซ้ำ ฮะ เนาะแล้วเนาะซ้ำนี่เนาะ มันเมื่อยได้เพิ่นนั่งถ่ายอยู่นี่ก็ได้เพราะแห้งได้คน ทั้งสิเมื่อเฮ็ดเวียกได้ผ้านี่เอาวิจหัวกะทิมาเด้ ซึ่งเฮ็ดเวียกว่าเถอะ ฮะ อ่า อาอากระสนพวกเขาก็อนุโมทนาให้พร ใส่ซองเลยให้พระเราบอก เอาซองกูเนี่ย
เดี๋ยวลองลองฟังดูครับ
โอ้ยเห็นว่าอะไรสู บ่ได้ใส่ให้มันบ่ โอ้ยเห็นว่าอะไรสู บ่
แค่นี้อยู่เลยล่ะครับเอาสิกันเลย
บ่ได้ใส่ให้
นี่
มันประเทศสวยเป้าอีกู
เสียงกล้องฟังไม่ค่อยลื่น อ่า
เป้าอีนี่นี่ โอ้เฮ้ยเป็นถ้ำว่างเปล่า
เดี๋ยวผมถอดสายออกตรงนั้นดีกว่าให้มันรับเสียงร่วมๆไปเลยดีกว่า
คิดเป็นถ้ำเนาะ
เพราะว่ามันบ่ได้เตรียมการกันไปก่อน
ว่างเปล่าวะ
เดี๋ยวผมถอดสายออกตรงนั้นดีกว่าให้มันรับเสียงร่วมๆไปเลยดีกว่า
คิดเป็นถ้ำเนาะ
เพราะว่ามันบ่ได้เตรียมการกันไปก่อน
วันที่สิบสี่ อ่าน นะ อ่า ไปนอนคืนวันที่สิบสี่วันที่สิบห้ากินข้าวแล้วเดินทางกลับ ไปปฏิอาจารย์ตะวันเอ่อผู้ว่าชาย เนาะ ไปนำ ผู้ว่าเจาะอยู่บ้านครับ ต่อวัดครับผู้ว่าชื่อ เขาได้ซ่องสิ เอาเงินสดมากเลยหรอไม่ต้องใส่ซ่อง ที่นี่นี่ โอ้จะมันมันยากเนาะสู กูนี่นะผู้ว่ายากหาเงิน จบเลยเลย นะ แปดสิบเท่าไหร่ครับ แปดสิบปีป้าแต่เป็นคนเฒ่าเลยเนี่ย โรงเรียน นะ แสดงว่าซุ่มนั่งอยู่นี่เรียนอยู่นี่ได้นี่ ไม่บอก ป้า นะ บอก อาจารย์ ป้ายังยังอยู่เนาะ โอ้ยเนาะเกิดมากับพ่อมีอายุหลายพ่อเคยมีอายุหลายปานนี้เนาะ นี่ดีเลย อ่ะ อืม งานหลายหลายหลวงตากันเลย ยากคือตาเห็นนี่นะ กินข้าวแล้วขึ้นรถมา ฮะขึ้นรถมาลงรถ ขึ้นไปกุฏินั่งเฝ้าคนก็มารอ นะ อ่าคำแม่น คำแม่นว่าอ่าเดี๋ยวนี้มันมันมันอ่อนกำลังลงดิ มันหลายก็เลยแบ่งออกไป แบ่งออกไปเป็นพูดนะเนี่ย อ่าหลวงตาเนี่ย โรงเรียนนั่นแน่โรงเรียนนี่แน่สนา อ่ะ หลายครั้งวันเถอะ อ่า พวกอะไร คู่ นะ พวกคู่ ไปขอไอ้ ให้เด็กน้อย ไปแข่งกีฬาเนี่ยเป็นทุนการศึกษาเนี่ยอาหารกลางวันเนี่ย นะ โรงเรียนละเล็กละน้อยไป นะ ปีหน้าสิเฮ็ดมันซะบ่กู ที่ดีเด้จึงสิมีเงิน นะ เดือนหนึ่งก็หลายแสน นะ แต่จะคนเดี๋ยวคนทุกคนเลยมาซ่อม ว่า ไม่กูใส่เด้ จะมาแนะนำดิ ที่ไร่ก็ได้จะซ่อมเมื่อวานนี้ไหม ใช่ปะ อ่ะ เล็กหน่อยมีจะคนวะ ฮะ บออยู่นี่แม่ มีแบ่งร้อยว่าเอาแบ่งร้อยมาที่แจกเล็กหน่อย
ไม่มีเราแล้ว ตามให้หน่อยพี่
เอาแบ่งร้อยไม่โกโลจักหมื่นหนึ่ง มีบอล
เดี๋ยวเดี๋ยวหาแหลกก่อนครับลุง เตรียมเลยครับ
มามาเอามาเนี่ยเอามาเนี่ย ตั้งเนี่ย กูเสียดายพอเองหรอเนาะ
มาบัดนี้ข้างนอกก็สระน้ำขิงมาสระ
แบงค์พันสองใบ แบงค์พันสองใบ แลกแลกแบงค์ร้อย ช่วยกันจำหน่อยนะพี่ ดึงช่วยช่วยจำหน่อยวันนี้ดึงเท่าไหร่
โอ้ยลูกหลานเออบ่ถอด เอ้ยบ่ถอด ทำเลยไปทำถอดรองเท้าแน่ คู่จะเป็น เอ้ยรองเท้า
เล็กน้อยเจ็ดสิบพอดี เอาไปแล้วพอเพราะอะไร ฮะ อืม ว่าก็สิมัน นั่งอยู่นี่ก็สิแจกก็สิ เบิดมือก็บ่พอเด้ มันต้องมีเวลาคือกันได้มีลิมิตคือกันแม่นบ่ล่ะ เออ เออเอามาแจกบนในหน้ากูสินั่งข่าวอยู่เบิดมือ แม่นบ่ล่ะ ฮะ คันหมดเวลาแจกอ่ะ เดี๋ยวบางคนว่ายี่สิบคนสิบกว่าคนมันจะแจกผมเจ็ดพัน คนละร้อย ไม่ว่าล่ะ ไปแจกที่ช่องเมฆเนี่ยเชื่อว่าเกือบแสน ตอนหามานั่นผู้ละร้อย มันมันเวียนเทียน นะ นี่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 เป็นอย่างคนจังยากจนหูบ่ เอ่อ ยอดร่วม อ่าขณะนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่น สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหกบาทสาธุ อ่า ผู้ใดซื้อเอาสามโตเนี่ย สามโต หนึ่งสามหก คนไทย อ่า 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 หลวงตากะ อ่า มาตามสัญญาเนาะที่จริงก็ยากยาก ยากก็คู่อีก อีหลีเนี่ย อายุหลายปานใดล่ะ โอ้ยยังบ่ทันเฒ่าหรอกเว้ยหกสิบห้า มันคือว่าแปดสิบสุดๆพร้อมโรงเรียนเถอะว่า จังว่า อ๋อคนแรก อ่าที่เหลืออยู่ มันก็เป็นตะโยมันไก่น้ำ อ่าถ้ามีน้ำเนี่ยมันซุ่มเย็น เนาะ หลวงตากะเนี่ยมาดูอยู่ดอกโรงเรียนคำนองหอก็ได้บ้านคำนองหอ นะปีนี้บนมาหลายเทื่อแล้วบ่ จำบ่ได้ สองสตี อย่าไปยกสามนิ้วนี่ ที่บอกให้ออกที่พี่หยงนะมึง นี่นี่นี่ หาเรื่องได้ยกสามนิ้วแพ้แพ้สมมติว่า ฮะ นี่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  อ่า อ่า หลวงตากับ นะนั่งเบิดมือเบิดเว้นตั้งแต่เช้าฮอดค่ำฮอดเด็ก นะเห็นบ่งาน เงินเดือนก็บ่ได้เขาก็หากินเอง ก็คือคู่เด้ ที่ไล่คู่ยังได้เป็นหนี้สหกรณ์อยู่ เห็นบ่ล่ะ อ่าจะหนีหายืมใช้บ่ได้พระ เรื่องบ่ได้เป็นหนี้ นี่นี่นี่เนาะ ใช่หนี้หมดไปล่ะ จังว่าหลวงตาไปไปเว้าอยู่หม่องหนึ่ง หลวงตามีแง่มุมมองแบบว่า เดี๋ยวนี้เล็กหน่อย เอามาไว้โรงเรียน อ่ามาให้ครูสอนเลยครูเป็นหนี้อยู่อย่างเสียนะ ในเมื่อครูเป็นหนี้อยู่จะเอาเอาอย่างเรามาสอนเล็กหน่อยอย่างเสียนะ มันก็น่าเฮามองจังสั่นเด้ อีหลีเด้ ดีบ่ดีมันสิหาอย่างมาขายเล็กน้อยอย่าง เอาว่าอีหลีเด้ นี่คือ อ่า วัฒนธรรม ความความเข้าใจผิดของ ของบุคลากรของครูของกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงศึกษาธิการบ่น่าสิให้ครู มีหนี้ นะ ถ้าอยากให้มีศักยภาพอีหลีโลกนี้ครูเบิด เริ่มต้นใหม่ คันครูผู้ใดไปยืมเงินไปเป็นหนี้ไล่ออก อีหลี กษัตริย์บ่มีศักยภาพเพราะว่าเป็นความกังวลที่เอาอย่างนั้นมาสอนเด็กหน่อย อีหลีเด้ เพราะว่าแม่นบ่ อ่าคือเงินเดือนบุคลากรครูนี่สำคัญที่สุดในบรรดาทุกกระทรวง อีหลี ในในบรรดากระทรวงในประเทศไทยเนี่ยกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยที่มีมีความสำคัญที่สุด ในในในประเทศในโลกเลย เพราะให้การศึกษาให้ความรู้เล็กน้อย อีหลี แต่ว่าบัดนี้ในเมื่อกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยกับ อ่า กับบ่มี ศักยภาพบ่มีคุณภาพ อีหลีบ่ได้ว่าว่าใช้หน้ารถเอามานี่สิบแปดสิบปี ฮะ เนี่ยมองแบบพระสิ้นคิด ฮะ เฮ็ดจังไดกูจึงสิกล้าเอาหลานมาเรียนครูเป็นหนี้ นี่หลายกระดอก จับเด็กน้อยไปเรียกค่าไทยเฮ็ดจังไดเอา อีหลีนี่ เห็นบ่ล่ะ มันกังวลดิ ฮะเพราะฉะนั้นเขาว่าเนี่ย รัฐบาลถ้าเขาได้เป็นนายก เขาสิ โละหนี้ครู โละหมดเลยในประเทศผู้ใดไปยืมอีกไล่ออกมาเนี่ย อีหลี ผู้ใดไปยืมเนี่ยไล่ออก นะ มันจะสิคัก ล่างไพ่ไหม อีหลีนี่มันบ่หลายดอก นี่คู่นี่เบิดประเทศไทยบ่ถึงล้านล้านบาทดอกโละเลย อีหลี บ่ให้เป็นหนี้นะ ข้าราชการเนี่ยมันสมควรเป็นหนี้เพราะคู่เนี่ย ถ้าคู่เป็นหนี้เนี่ยโอ้ พอเขามาโรงเรียนเขาเห็นหรอกว่า บอกแต่ว่าบ่มีคู่บ้านสุวรรณมาลีหรอกคู่ข้างบ้านเขา ฮะ อีหลี คู่ทั้งบ้านเขาเนี่ย บอกเขาไปให้เล็กน้อยมาอ่านหนังสือ ฮะคู่จักสิไปหาขายอย่างแนวนี่ อีหลีนี่ นี่ เล็กน้อยก็เลยจักแม่นได้รับอีอย่างแนวแล้วเนี่ย ฮะ ตะกี้เฮาเฮาโรงเรียนเนี่ยครูเฮาปอสี่ ฮะครูครูหลวงตา ครูปอสี่ได้สอน ตะกี้จบปอสี่ก็ได้เป็นครู ฮะ อ่า ครูใหญ่นั่น จบพ่อมอ จำได้ปสบกสบ ฮะ
หึ
ย่างย่างหน่อยก็ย่างหน่อยพอกสสูงนี่ก็คักได้ตะกี้
โอ้ บ่รู้ครับบ่ได้บ่รู้บ่ได้
ทีนี้ พอตะกี้มันโรงเรียนห้องปเจ็ดเนาะ อ่าอ่าปเจ็ด เห็นบ่ เด็กหน่อยมีศักยภาพ ฮะ ดีดีคู่นี่แซ่ฮีดเอารถ เฮานี่ถึกตีดูก็โม จังว่าได้ดีย้อนคู่ ย้อนไม่เลี้ยว อีหลี คู่มือนี่ส่วนก็ว่าได้ มันสังคมมันบ้าว่าเขาแต่อีหลีเขาว่า ฮะ คันว่าถึงไม่เลี้ยวคู่เนี่ย ฮะ มันมันจะได้ดีปานนี้คน ฮะ เขายังจำครูได้อยู่ได้ทุกคนเลยครูเขา ขนาดเฒ่าปานนี้เพิ่นเสียไปแล้วยังจำได้อยู่ อ่า ครูเทือนครู อ่าประมูลนะ อ่า ครูกัญญา อ่า ครูประมูลเตะเฮาเนี่ยเตะอัดใส่หน้าต่าง เตะอัดใส่หน้าต่างเลย เตะเฮา ตีว่าสมใจวันถอดเตะเลยเราตีนยันใส่หน้าต่างเลย พอไปยาหีคู่เอามากระตุกสิ อีหลี มึน ฮะ เอาไม่ไปแย่วะ ผู้เตะใส่หน้าต่าง ว่ามันจะเข็ดสีลาบกระซักบ่แมนแต่ว่าใหญ่มาก ได้ไปซอยส่งเสริม โรงเรียนวัดว่าอาราม เห็นบอก เขาเนี่ยเป็นหัวหน้าห้องตั้งแต่อยู่ปหนึ่ง ฮอดปสี่ ตะกี้เขาเรียกเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเนาะ อ่าเขาเนี่ยแปดสิบขึ้น แต่ว่าบ่ใครโรงเรียนน้ำโม แต่ว่าเก่ง ฮะ ห้ามื้อเนี่ยเขาเรียนอยู่ดอกสามมื้อย่างถูกหลายแต่ว่าสอบในที่หนึ่ง อ่าจึงว่าคู่ใหญ่เนี่ยจะเอาระดับตำบลระดับอำเภอเขา ฮะ แต่ว่าหังด้วยความยากจน บ่ได้เรียน พ่อแม่ให้มาเลี้ยงงัว เลี้ยงควาย เลี้ยงน้องก็เลยบ่ได้เรียนหนังสือจบแค่ปสี่ นะ หลวงตา เพราะฉะนั้น อ่า จังหวัดพิจิตรโตน จักจะไปทางใดหากินจังใด เยาวชน มาตาเหลือแม่แม่อยู่ นะ ยิ่งสมัยนี้โอ้ยเนาะ ฮะ ใครอยู่เด้ตำรวจซุ่มนี่เบิ่ง เบิ่งดีอยู่ผู้กำกับนะ ดูแล อ่า อ่าอำเภอสิรินธร นะ หลวงตาก็ว่าผู้กำกับเพิ่นก็ เป็นคนที่ อ่าใส่ใจ นะว่าไม่ย่องได้หมอนี่ หมอหมอผู้กำกับ นะ ดีนะ หมอไปนั่นก็ดี หมอยังก็ กระบี้พงบักตั้มก็ดี นะ ดีครับ ขนาดมันคือทอดกูขนาดไปอยู่อุดรมันยังมาหากูอยู่ มาย่ำไหนกูว่ามึงอย่ามาดูเลยเด้อ ฮะ ฮะ ดีดี อันนี้หมอนี่ก็ดี ผู้กับ ท่านผู้กำกับอียังซื่อ พันยศเออเนี่ยเห็นไหมเพิ่นดีอยู่ฮะ ได้ยินข่าวว่าไปแจกของ อ่าผู้ยากไร้ผู้ยัง ผู้ป่วยติดเตียงผู้อย่างนะ อ่า อ่า คักอยู่ดอก อ่าเป็นตาเฮ็ดอยู่เป็นตาอ่า ให้บ้านหักอยู่เดี๋ยวลูกน้องหักอยู่ ฮะ อ่า อ่า สิเกษียณปีใดล่ะเฮ้ย เจ้าจะไปบวชบ่ โอ้ มันบ่ฮอดหรอกมันวางสิ อีหลี บ่ฮอด จักจะเป็นซ่อนหยังก็สิตายบ่แห้งเท่า ฮะ ฮะ โอ้โห โอ้เรื่องนี้แล้ว บักต้อมมันตายก็ย้อนโลกเรื่องนี้ หัวอีไม่ ใจซ้ำนอนใจก็ลอย นะบอกให้บวชก็บ่บวช กูบ่บอกให้บวชหรอกกูว่า ให้มาอยู่วัด บ่มาตายซ้ำ นั่นจะว่าพ้นญาณตัว เอาละซ้ำนี่ละเนาะมาเห็นหน้าบันคำลงหอก็เอาละเนาะไม่ใหญ่เนาะ อ่ะ เมื่อย เมื่อยอีหลี อ่ะสาธุนะ
อ๋อของเก่า